ทำการเกษตรไร้สารพิษ แล้วคนทำ ตรวจศีลด้วย
ค่ะ
คนทำปลอดอบายมุขนะคะ ก็เลยตั้งชื่อกลุ่มพวกเราว่าชาวนาคุณธรรม ไม่ใช่ประเภทปลอดสารพิษนะไร้สารพิษ นะคะ
ไร้สารพิษอธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็คือบริสุทธิ์ผุดผ่องตั้งแต่ดินเลยค่ะ นะคะแล้วก็มาสู่พืชผักที่เราทำนะคะ หลักๆที่เราทำก็คือข้าว นะคะหลักๆก็คือข้าว กลุ่มพวกเรามีสมาชิกอยู่ ประมาณ200คน
ค่ะ
นะคะที่ตั้งศูนย์อยู่ที่อำเภอป่าติ้วนะคะวัดป่าสวนธรรมร่วมใจ นะคะประธานกลุ่มก็คือคุณนิคมเพชรผา นะคะ พวกเรามา เพราะอยากมาทำบุญนะคะโดยปกติแล้วชาวนาคุณธรรมเนี่ยนะคะ ร่วมกับ สมาพันธ์เกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทยพวกเราก็จะบริจาคข้าวไร้สารพิษ ถวายพ่อหลวงเพื่อจะไปทำบุญทำทาน แผ่นดินต่อไปในปีละ99ตันอยู่แล้วนะคะ และพวกเราก็จะมาร่วมบุญกับพ่อท่านทุกปี ทุกๆปีพวกเราจะไป ขายข้าว กำไรบุญที่ตลาดอริยะที่ราชธานีอโศกที่อุบลราชธานีที่อำเภอวารินชำราบปีที่แล้วสนุกมากพวกเราอยู่ที่ กรมเจ้าท่าฝั่งอุบลนะคะแล้วก็มีการนั่งเรือ เที่ยวท่อง ช็อปซื้อสินค้าชมชิมกันนะคะ ปีนี้นะคะส่วนหนึ่งก็อยู่ที่วารินนะคะอยู่บ้านราชเมืองเรือนะคะส่วนหนึ่งก็ไปช่วยเกี่ยวกับปุ๋ยนะคะแต่ส่วนใหญ่เราก็มาที่นี่เรามาที่นี่9คนพร้อมกับข้าวไร้สารพิษ6ตันนะคะ กะมาเอาบุญเต็มๆ 100,000 บาท นะคะก็ เห็นพี่น้องไปอุดหนุนเยอะ นะคะพี่น้องไปอุดหนุนเยอะเลยนะคะข้าวจะมีข้าวหอมมะลิ นะคะที่สีเป็นข้าวกล้องแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะสีเป็นข้าวขัดขาวมีให้ชิมนะคะข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริกที่ได้ไปจากครัวทางนี้แหละใครๆไปชิมก็อร่อยอร่อยก่อนซื้อบอกว่าถุงเดียวตอนแรกซื้อถุงเดียว พอชิมเสร็จเอา5ถุง10ถุง นะคะก็นี่เป็น ความมีบุญของคนบุญมาเจอกันนะคะก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะคะในส่วนอื่นๆนะคะก็จะให้ คุณครูที่อยู่ข้างๆคุณครูชาวนาด้วยกัน นะคะเป็นคน เสริมนะคะแล้วก็พูดให้พี่น้องฟังนะคะหมวกที่อยู่บนหัวนี่ค่ะ ได้มาจากคนใจบุญเพิ่นเอาไปฝากนะคะไปซื้อข้าวแล้วเอาหมวกไปฝากด้วยนะคะ ช่วงนี้พบกันเท่านี้ก่อนนะคะ
ขออนุญาตถามนิดนึงมีจำกัดไหมคะว่าคนหนึ่งจะซื้อข้าวได้มากเท่าไหร่ได้กี่ถุงคะ
ค่ะ ตอนแรกพวกเราจำกัดนะคะ
ที่มาในงานอาริยะ ค่ะ
มีจำกัดว่าคนละ2ถุง3ถุงที่นี้พวกเรา ทน รุมเรา <laughs> ไม่ไหวแล้วบอกว่าโอ้มาตั้งไกลนะคะโน่นอยู่ที่เขตโน้นเขตนี้มันก็บอกว่าแล้วมาแท็กซี่เหมาแท็กซี่จะให้ข้าวแค่2ถุงขอเราเหอะแล้วคุณกลับไปยโสธรเนี่ยพวกเราไปซื้อตั้งไกลแล้วก็บอกเออใช่เขาค่ารถไปซื้อมันมากกว่าค่าข้าวเราให้เพลินแล้วกันการแบ่งปันเนี่ยนะคะก็ แบ่งปันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเราตั้งใจมาให้แล้วเราเอาให้ก็ให้แล้วก็ แบ่งปันไปเต็มที่ที่คุณอยากได้เลยค่ะ
อืม ค่ะวันนี้ก็นำมาเยอะมากเลย
ข้าวคุณธรรมนี่เคยออกทีวีใครเคยดูรายการคนค้นคนบ้างคะข้าวคุณธรรมใช่ไหมคะ ซึ่งทางคนค้นคนได้ไปสัมภาษณ์อุดมการณ์ของทางข้าวคุณธรรมก็คือคนทำข้าวจะต้องมีศีลด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการตรวจศีลกันด้วย
ตรวจศีลด้วยค่ะ ก็ถือศีลห้าอย่างน้อย3ข้อ นะคะ ก็ พวกกลุ่มพวกเราถือว่า เรียกว่าปลอดอบายมุขเนาะไม่เที่ยวกลางคืนไม่
ค่ะ
เสพสิ่งเสพติดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะศีลที่ผ่อนปรนให้เขาได้ก็คือศีลที่เขายังบางคนยังครอบครัวยังทานอาหารที่ยังไม่ใช่มังสวิรัตินะคะ
ยังมีเนื้อสัตว์อยู่
ค่ะเราก็อนุโลมให้บ้างแต่ตัวที่เป็นสมาชิกนะคะสมาชิกข้าวคุณธรรมส่วนใหญ่ก็ทานอาหารมังสวิรัติกันนะคะ
ถามนิดนึงว่าโดยปกติเนี่ยถ้ากลุ่มอยากโตอยากอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่สนใจเรื่องตรงนี้เท่าไหร่คนที่จะมาโอ้โหต้องถือศีลต้องอะไรนี่จะมาอยู่ในกลุ่มมันก็ยากจะต้องมาทำข้าวต้องเป็นข้าวคุณธรรมมันไม่ง่ายไงทำไมถึงคิดว่าคนปลูกข้าวจะต้องมีคุณธรรมคะ
ก่อนไหม
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ค่ะ
ขอโอกาสให้กับครูแพงนะคะขออนุญาตแนะนำตัวว่าครูแพงยโสธรค่ะ เป็นครูชาวนาเหมือนกัน ที่เรา เรียกว่าเป็นชาวนาคุณธรรมนี่นะคะเพราะว่าอันดับแรกสุดการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นี่ความบริสุทธิ์จากใจเราสิ่งที่เราจะปฏิบัติจริงในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะคะเป็นชาวพุทธศีล5ข้อที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้สอนไว้นะคะ ให้เรายึดถืออย่างเหนียวแน่นถ้าเราทำได้ หมายความว่าถ้าเราทำตั้งใจทำออกมาจากใจเราโดยที่ไม่มีการหลอกลวงกระทั่งตัวเองนี่นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดแล้วซึ่งทำได้ยากมากนะคะและอย่างที่คุณครูวันได้บอกว่าเรามีอนุโลมให้บ้างเป็นบางข้อจาก5ข้อเนี่ยให้มากที่สุดให้คือน้อยที่สุด3ข้อนี่ต้องให้ได้นะคะเป็นการที่ตั้งใจที่จะทำให้ได้อย่างน้อยที่สุดก็3ข้อถือว่าเป็นความดีที่เกิดจากใจเป็นบุญที่เกิดจากตัวเองเกิดจากข้างในอยู่แล้วนะคะเมื่อการทำบุญที่เกิดจากบุญภายในใจเราเวลาลงมือกระทำแล้วก็เวลาส่งออกไปนี่จะเป็นพลังบุญที่มีคุณค่ามากขึ้นนะคะแล้วก็จะส่งผลในทางที่ดีและทำให้ความตั้งใจดีที่เราทำนี่ มีคุณค่ามีความหมายแล้วก็มีความดีที่บวกกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ค่ะก็เหมือนกับว่าเป็นการที่ถ่ายทอดพลังแห่งความดีงาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จากผู้ผลิตนะคะ
ใช่ค่ะ
ผ่านไปสู่
ผู้บริโภค
ตัวสินค้านะคะไปสู่ผู้บริโภคนะคะก็ถือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้บริโภคที่ซื้อข้าวไปรับประทานนะคะก็จะได้รับพลังแห่งความ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีงามนะคะพลังของธรรม
ความดีงามของเราค่ะ
ค่ะ ของคุณธรรมนี้ไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายกย่องมากเลยนะคะสำหรับผู้ที่ซื้อเนี่ย ก็อยากจะให้ได้ร่วมในการ รับพลังคุณธรรมนะคะโดยการ ที่นำมาขายในตลาดอาริยะเนี่ยเราก็ต้องซื้อในปริมาณที่พอเหมาะนะคะอย่างเมื่อกี้ที่มีผู้ที่อ้อนวอนเหลือเกินนะคะก็ยังเมตตาให้อนุโลมให้ซื้อได้จำนวนมากขึ้นนะคะแต่ก็ต้องขอความกรุณาว่ากรุณาอย่าซื้อจนหมดซื้อไปกักตุนจนไม่เหลือให้กับพี่น้องคนอื่นๆที่อยากจะได้รับพลังแห่งคุณธรรมตรงนี้กลับไป
ค่ะ ค่ะ
รับประทานที่บ้านบ้างนะคะ
แบ่งปันกันนะคะ
ค่ะ
ที่เรายอมนี่เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาไปขายนะ เขามีพี่น้องมีญาติมีบริวารเยอะ <laughs> จะเอาไปเป็นของขวัญสงกรานต์ให้ลูกน้องให้ญาติพี่น้องเอาไปกราบผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยถ้าเอาไปกราบผู้ใหญ่เราก็พลอยได้บุญไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็อยากส่งสิ่งดีๆเหมือนว่าเราฝากไปกราบขอพรผู้ใหญ่เขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
นะคะ
อ่าอ่า
ค่ะ
เราก็คิดว่าร่วมบุญเหมือนกันนะคะ
อ่า ค่ะ
ค่ะเราก็เลยให้ซื้อได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการอนุโลมนะคะเพื่อเป็นการเผยแพร่คุณธรรมที่ดีงามไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้นะเราตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่า ทำไมพี่น้องกรุงเทพถึง ซื้อข้าวเหนียวกันเยอะจัง <laughs> เขาบอกว่าที่บ้านไม่มีหวดนึ่งแต่จะเอาไปนึ่งวิธีอื่นยังไงก็จะไปหาวิธีกินให้ได้เพราะมันอร่อยจังเลยเขาบอกว่า
อ่า
เราก็เลยรู้สึกชื่นชมคุณพี่น้องคนกรุงเทพมากอะค่ะ
ค่ะเป็นข้าวเหนียวซ้อมมือนะคะพอดีเราก็เอา อุปกรณ์นึ่งข้าวเหนียวมาด้วย ในขณะที่จำหน่ายที่ขายไปเนี่ยนะคะขาดทุนต้นทุน 40 บาท เราขายแค่กิโลละ 20 บาทนะคะ ทั้งข้าวกล้องข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียว ทีนี้เราก็นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ วางให้ชิมเลยว่า อันนี้หลายคนที่เข้าใจผิดว่าข้าวกล้องนี่แข็งกินไม่ได้ แล้วก็ข้าวซ้อมมือข้าวเหนียวก็ยิ่งกินไม่ได้เลยไม่อร่อย ก็เลยทำให้ชิมไปด้วยนะคะ ก็เลยเป็นว่าหลายคนที่มาซื้อก็ติดใจในรสชาติของข้าวเหนียวที่เป็นข้าวซ้อมมือนะคะ
อืม
อร่อยมากก็เลยซื้อกันใหญ่นะคะ <laughs> ไม่เหมือนเมื่อวานนะ เมื่อวานยังตกใจอยู่เลยนะคะว่าเอ๊ะสงสัยคนกรุงเทพ
เราจะขายได้ไหมใช่ไหม
จะกินข้าวเหนียวไม่เป็นนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวเราเอามา4 ตันใช่ไหมคะ โดยประมาณแล้วก็ข้าวเจ้าอีก2 ตัน
อืม
แล้วก็ที่ขายไปเนี่ย ก็ตกใจที่เราจะขายหมดหรือเปล่า แต่ผิดคาดนะวันนี้เราขายข้าวเหนียวได้เยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ
คุณครู
ค่ะ
สินค้าที่เหลืออยู่เยอะเหลือเยอะไหมคะครึ่งหนึ่ง
มีคำ
ก็ไม่เกินครึ่งแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวจะคุยกับคุณครูแพงว่า
ได้ยัง เกินครึ่งละ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคุณครูแพงนะคือ
ค่ะ
พวกเราไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาที่จะขายอย่างเดียวแต่แบบ
ค่ะ
พวกเราจะให้ไปด้วย คือไม่ได้ให้ข้าวที่ซึ่งเป็นอาหารดีๆอย่างเดียว
อืม
แต่เราให้ความรู้ไปด้วยว่า กินข้าวกล้องเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร เราก็ร้องเพลงข้าวกล้องให้ฟังไปด้วยนะ ข้าวกล้องอาหารชั้นเลิศบ่อเกิดวิตามินหลากหลาย
ค่ะ
แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย แล้วทีนี้นอกจากจะให้ความรู้เรื่องประโยชน์ข้าวกล้องแล้วเราก็บอกวิธีหุงว่า
อ๋อ
ถ้าเอาข้าวกล้องกลับไปแล้ว คุณยังไม่ได้หุงทันที
ค่ะ
คุณจะไปเก็บไว้ยังไง เพราะข้าวเราไร้สารพิษย่อมมีมอดขึ้นง่ายอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
คุณจะเก็บยังไงให้ข้าวเนี่ย รักษาคุณภาพคุณประโยชน์ไว้เยอะๆ
อืม
โดยการที่จมูกข้าวมันไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่แฟบนะคะ ก็แนะนำให้เอาไปเก็บในตู้เย็นนะ หรือถ้าไม่มีตู้เย็นมันเต็มอย่างเงี้ยนะคะ ตู้เย็นเต็มไม่มีที่เก็บ ก็แนะนำให้ไปเก็บขวด เขาก็บอกได้ความรู้จากอโศกนี้ไป
อ่า
นะคะ ว่าจะต้องไปเก็บใส่ขวด ปิดให้สนิทไม่เกิดมอดแล้วก็แนะนำเสร็จแล้วเวลาหุงนะจะต้องหุงยังไงให้ได้หอมนุ่มกรอบนอกนุ่มในแล้วก็
โอ้โหกรอบนอกนุ่มใน
มีการได้สารบำรุงสมองเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นลูกค้าเราก็เลย
ค่ะ
ได้ความรู้ไปด้วย ได้รับสิ่งดีๆแลกกันและกันอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะแปลว่าตั้งแต่นี้วันนี้เนี่ยถึงวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งใครที่อยากมีความรู้เรื่องข้าวให้ลึกซึ้งขึ้นไปที่ซุ้มของข้าวคุณธรรมได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราหันหน้าไปทางโน้นอยู่ขวามือแล้วก็เป็นเต็นท์สุดท้าย
เต็นสุดท้ายเลยขวา
ค่ะ
สุดท้ายเลยจริงๆค่ะ
มือค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือ
สินค้าที่นำมาขายก็มีข้าวเท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ มีข้าวเท่านั้นค่ะ จริงๆแล้วเรามีเยอะนะคะ แต่ว่ามันงานมันเยอะเราทำไม่ทันก็เลยได้แค่ข้าวกล้องหอมมะลิมานะคะ ซึ่งเป็นหัวใจ เป็นไฮไลท์ของจังหวัดยโสธรนะคะแหล่งผลิตข้าวหอมมะลินะคะที่ยโสธรแล้วก็ได้ข้าวเหนียวกอขอแต่เป็นข้าวซ้อมมือมาก็มีหลายท่านนะคะที่ถามหาข้าวขัดขาวนะคะเราก็อธิบายให้ฟังว่าที่ตลาดอาริยะของเรานี่ส่งเสริมทั้งคุณภาพอาหารคือทุกด้านทั้งด้านจิตใจด้วยนะคะอธิบายให้ท่านฟังและในที่สุดท่านก็ซื้อข้าวซ้อมมือกับเราด้วยค่ะ
ค่ะ มีอะไรจะบอกพี่น้องอีกไหมคะ
คุณครูวันก่อนค่ะ
<laughs> ขออนุญาตฝากแล้วกันนะคะว่าที่เราตั้งชื่อว่าข้าวคุณธรรมนี่ พูดให้ชัดๆเป็นคำเขียนว่าคุณณธรรมนะคะก็คือเพื่อจะเตือนคนทำว่าคุณเป็นคนทำเองนะแล้วคุณต้องทำดีๆแล้วก็จะมีคำถามต่อว่าคุณทำเพื่อใครก็คือเพื่อผู้บริโภคที่ ดีๆนั่นเองนะคะแล้วเพราะเราเชื่อว่าคนที่ได้รับอาหารที่ดี ก็จะต้องมีจิตใจดีเพราะสุขภาพเขาดี นะคะเพราะฉะนั้นเราถือว่าข้าวคุณธรรม เป็นทั้งอาหารกายและอาหารใจนะคะ
อืม
ก็ฝากกับทุกท่านว่าอย่าลืมไปแวะแล้วกันนะคะขอบคุณในจิตใจที่เป็นบุญ นะคะที่เรามีร่วมกันในครั้งนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณ ทางเจ้าภาพงานนะคะทั้งสถานที่ทั้งทุกๆด้านพวกเราได้รับความสะดวกได้รับการติดต่อการประสานงานหรือการเอื้อในหลายๆสิ่งเป็นอย่างดีนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และสำหรับครูแพงนะคะก็อยากขออนุญาต
ปิดท้าย
ฝากในนามของคนยโสธรนะคะจังหวัดยโสธรมีคำขวัญว่ายโสธรเมืองบั้งไฟโก้แตงโมหวานหมอนขวานผ้าขิด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลินะคะซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเดี๋ยวนี้ข้าวหอมมะลินี่มีผลิตกันมากมายหลายแหล่งนะคะที่ทุ่งกุลาร้องไห้ และก็ที่จังหวัดยโสธรแต่ที่พิเศษอย่างหนึ่งนะคะอันนี้จากนักวิชาการนะคะที่ได้ทำการวิจัยแล้วว่าที่จังหวัดยโสธรนี้มีพื้นดินที่เหมาะแก่การปลูกข้าวหอมมะลิที่ได้รสชาติอร่อยที่สุดนะ